เออลองใส่ให้ดูหน่อยดิเป็นไงบ้างเออดูเท่ไหมเออ อ่ะ เออนะ
สวัสดีครับวันนี้แวะมาตลาดสนามหลวง 2นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันที่ 24 นะฮะเดือน 24 พฤศจิกายนนะครับปี 2567 นะครับ จริงๆแล้วตลาดนี้เขาก็จะมีทุกวันแหละนะฮะขายของแบบนี้นะฮะเป็น ของเก่ามือสองของอะไรเหมือนของถมทั่วไปนี่แหละครับนะฮะ นี่นะตลาดนี้เขาจะมีช่วงเช้าที่เป็นแบบขายข้างถนนเลยนี่ก็จะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือไงเนี่ยฮะแต่ผมไม่เคยมานะมันเป็นช่วงเช้านะ นี่ผมมาช่วงบ่ายนะครับของก็จะ คนก็จะน้อยนะฮะช่วงบ่ายนี่พ่อค้าเล่บางคนเขาก็เก็บหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ พอดีจะเข้ามาที่ร้านมาส่งของที่นี่ด้วยนะฮะที่ตลาดสนามหลวงนี่เอาของเข้ามาส่งแล้วก็แวะเข้ามาหา <laughs> นะฮะร้าน ตาแดงนะครับของเก่าโบราณนะครับนะฮะ ตลาดของโบราณแล้วก็ตลาด พวก ขายพวกไอ้นั่นนะฮะอุปกรณ์เกี่ยวสัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้นะครับอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับ กว้างครับตลาดนี้นะฮะถ้าเดินกันจริงๆนี่ก็สุกมั่ว <laughs> เดินไม่หมดนะ ช่วงเช้านี่คนน่าจะเยอะนะฮะตลาดนี่นะ ผมว่านะไม่เคยมา <laughs> ช่วงบ่ายๆก็พอเป็นประมาณนะนี่ก็ ด้านในของเนี่ยนะผมก็เรียกซอยไม่ถูกแถวนี้นะฮะมันคล้ายๆกันหมดนะ เดินแล้วก็ทีก็งงเหมือนกัน <laughs> เนี่ยครับมาถึงร้านแล้วนะครับนะร้านตาแดงนะครับสนามหลวง 2
ครับอ้าวเป็นไงมั่งสบายดี
ของ สบายดีครับพี่สองเลยฮะพี่
เหรอไอโซนนี้ก็ไม่มีบอกใช่ไหมว่าโซนอะไร
ไม่บอกอ่ะพี่เป็นโซนอมรโซนอมรไงโซนเรียกตรงเนี้ยตรงที่บอกเวิร์กนะเขาเรียกอมร
นะ เหรอ
นะแล้วพอเข้ามาถึงเนี้ยจะมีสูงสูงเนี้ย
สูงๆไอเนี่ยนะ
เออสูงเนี้ยจะเห็นละจะรู้เลย
เออ อ๋อ
นะจะรู้ละถ้าโซนอมรเขาถามก็จะรู้เลยเข้ามา
จริงๆมาหานี่งงนะเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดเหรอ
มันเป็นซอยคล้ายๆกันหมดแต่ถ้าเดินถ้ารู้แล้วเดินมาครั้งสองครั้ง
ไอ้นี่
อันเห็นละรู้ละ
เหรอ เออโอ้เยอะนะข้างในนี่เยอะ
เออโอ้เดี๋ยว
ไม่รู้นะตอนบ่ายเนี่ยเขามีเยอะขนาดนี้นะ
พี่ก็เดินตามซอยนี่เดินเข้าไปตรงนู้นบาง
อ่า อ๋อเหรอ
บาง บาง
<laughs>
พี่เดินไม่หมด พี่เดินไม่หมด
เอาแล้วขายจากที่นี่แล้วจะไปขายที่ไหนบ้างเนี่ย
ก็
เหรอ
ตลาด
เหรอ
ราชบุรี ก็ตลาดไทย
ตลาดโตโยต้า ตลาดโตโยต้าวันเสาร์
แค่นั้นนะ
ช่วงบ่าย
ไม่มีไม่มีอ่ะไม่ไปอ่ะอยู่เนี่ยละ
ไม่ เอ้าแล้ว
ก็ในวันเสาร์มันก็อยู่เนี่ย
เสาร์อยู่นี่เอาแล้วส่วนมากจะไปวันพุธ
แต่อาทิตย์ก็อยู่นี่ ว่าพุธพฤหัส2 วัน
พุธเอ้ยที่นู่นเขามีวันพุธกับวันเสาร์ไม่เหรอโตโยต้า
เออใช่เขามี2 วันโตต้ามาอยู่วันเดียวไปวันเดียวไปวันพุธ
ก็คือไปวันพุธ
ไปวันพุธนั่นแหละใช่สบายนะ
ใช่ไหมช่วงบ่าย ตลาดนี่ก็เข้าตลาดไทย
ตลาดไทยพี่
เหรอ
อยู่อย่างเงี้ยพี่
<laughs> ถ้ายังอยู่ที่นี่ทุกวัน
ถ้าอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย4
เหรอ
วัน อยู่เงี้ย2 วันแล้วกลางคืนก็ลงไปข้างล่างแต่ข้างล่างไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อ เหรอ ข้างล่างไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ค่อยมีอะไรแต่ข้างบนเนี่ยพี่มาถ่ายตามห้องตามอะไรของก็ถ่ายเนี่ยเดินมา
เหรอ
เยอะแยะไปหมดของ
อ๋อ
แบกระดินของวางของโอ้โห
เนี่ยนะ เขาไปช่วงเช้า
ช่วงเช้าเลยเนี่ยประมาณเนี่ย 6 โมง
เนี่ยช่วงเช้า
7 โมงก็
เออ
ตอนนี้คนตั้งจะมาสายหน่อยพี่
เหรอ
นะ
ชื่อร้านอ่ะอ้าวชื่อร้านนี่อะไร
ไม่มีชื่อร้าน
เอาไม่มีชื่อร้าน กลัวอะไรภาษี <laughs> เห็นไหม
ตั้ง
ฮะ
ไม่มีชื่อร้านพี่เข้ามา
เอา เอาแล้วก็จะมาหาไงถูกอ่ะ
ก็ใช้เบอร์โทรเอา
เบอร์โทรนี่ไม่ค่อยจะรับด้วยมั้งเนี่ย
ถ้า รับได้
เมื่อกี้โทรตั้งนานกว่าจะรับ
เหรออ๋อเดินไปข้างนอกนี่
ฮะ ฮะ
ตอนนั้นเนี่ย
เหรอ
ตอนนั้นพี่ที่ถ่ายไปช่วงหนึ่งที่ไปถ่ายตลาดไทยแล้วแต่
เหรอ
นู่นนะอยู่นู่นนะ ไกลเหมือนกันนะโทรมาหาผมแล้วเข้ามาหาเอง
อ่าใช่เลย
มาของ
ติดต่อง่ายๆหน่อย <laughs> ติดต่อยาก
ง่ายที่สุดเลย เบอร์โทรง่ายที่สุด
เขาเล่นยังไงวะเนี่ย ไอตัวนี้เป็นของที่ไหนอะ
นะมัน ของพวกอังกฤษน่ะ
เนี่ยเหรอ
พวกอังกฤษน่ะเนี่ยเรื่องพวกเนี้ย
อังกฤษเนี่ยยังใช้ได้อยู่ป่ะ
ก็ไม่แน่ใจอ่ะพี่มันแต่มันเปิดได้หมดนะพวกเนี้ยของพวกเนี้ยเปิด
ไฟเข้า
ไม่ได้ลองหรอกพี่เพราะว่าของพวกนี้เอามาเราไม่เป็นไงเราไม่เป็นเราไม่รู้จะลองอะไรแต่เป็นหลอดนะ
หรือไง เนี่ย อ๋อเหรอ เป็นหลอดด้วย
เป็นหลอดนะ
ไม่ใช่หลอดก็คือเป็นหลอดนึงไอ้นี่คือหลอดฉายจริงๆ
นี่ไงหลอด หลอดที่มันนะ
แสงที่มันจะออกก็คือต้องใช้หลอดแน่ๆอยู่แล้ว
อ่า ใช่ใช้หลอดนะพี่
นึกว่าตัวไอ้ระบบข้างล่างนี่เป็นหลอดไม่ใช่เป็นทรานซิสเตอร์ใช่ไหม
ไม่เป็นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะ ครับ มันจะเป็นหลอดเป็นอะไรพวกเนี้ย
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยราคา
ได้12,000อ่ะพี่ผมขายอยู่ 15,000อย่างนี้ถ้าคนถ้าแบบกันเองก็เอา 12,000ก็นี้ถูก
12,000 12,000 ถ้าต่อ 5,000ก็ให้
พี่อย่าต่อเลยอย่าไปต่อ
<laughs> ฮะ
ไม่มีไม่มี
ฮะ อ๋อ
5,000ไม่มี
ต่อ 5,000ก็ให้แล้ว
ไม่มีอันนี้สวย
<laughs> สวยนะ
สมบูรณ์สวยพี่
เออก็ใช้ได้
หมุนใช้ได้ประมาณใช้ได้มันก็
เนี่ยเดี๋ยวตัวมาระบายตัวอะไรเงี้ย
ตัวระบายตัวอะไรเนี่ยเปิดได้หมดเนี่ยพวกนี้
หาของเก่งนะไปหาที่ไหนกันเนี่ย
เปิด โอ้โห
นะ
มันไม่ได้มันง่ายนะพี่นะ
เลย
โอ้โหคนหนักมากเลยพี่
เนี่ยนะ
หนักมาก
อ๋อใช่ดิแหมตั้งกิโลอะไรเงี้ย
โอ้โห
หลายตังค์
ไม่ใช่ว่าเบานะพี่เนี่ย
<laughs> แน่นอน
นี่มันหมุนได้หมดนะในพวกเนี้ย
เนี่ยเหรอ
พวกตัวอะไรเนี่ยพวกนี้มันจะหมุนได้หมดเลยเนี่ย มันจับอะไรของมันเนี่ย
ผมว่า บูรณะก็ฟื้นนะเนี่ยมองดูเลย
ได้ บางทีเขาไปแต่งเขา
แต่หลอดนี่ติดใช่ไหมเสียบอะ
อาจจะติดนะแต่ผมไม่เสียบหรอก
ติด เหรอ
เพราะที่เสียบนั้นมีสายมีอะไรมีเจมีอะไรมัน
เหรอ
พวกสวิตช์ปิดเปิดอะไรนะผมไม่ได้ทำหรอกทำไม่ได้ทำไม่เป็นด้วยแล้วเคย
12,000เนี่ยเหลือสัก
ไม่เหลือแล้วก็เหลือเท่านั้นนะ <laughs> เปิดขาย 15,000ก็ 12,000ก็เหลือแค่นั้นนะ
<laughs> เหรอ เออ
ก็เหลือ 12,000นั่นแหละ
อ
ไม่รู้หรอกั
นนี้ของเยอรมันแน่นอนตัวเนี้ยเนาะ
พวกนั้นน่ะเปลี่ยนมัน
มีหลอดแน่แต่ว่าติดไหมจะได้ป่ะหมายว่าแล้วโชว์
ไม่ติดอะไม่ติดอะ โชว์อย่างเดียวอะ
เก็บไว้โชว์
ขอ
<laughs> นะ
ให้โชว์อย่างเดียวได้อะ
เลย
ครับ
ไอเนี่ยงานเก่าแน่นอนแล้วไม่ใช่งานใหม่
ฮะ
เนี่ยดูจากไอ้นี่
แล้วราคานี้ห้า
นะอะไรตัวนี้ขายอะไรอ่ะถ้าขายอย่างเงี้ย
อ๋อพวกนี้ติดตรงนี้1,500เอง
เออ เอา1,500เองนะ
เออขาย 1,500
เอาไว้โชว์
โจ
พี่จริงๆตัวนี้ขอบเขิบ
ไม้เป็นไม้หมดพี่ไม้อย่างเงี้ยตลอดมันก็มีอยู่มี
เออ หลอดยังอยู่ครบ นะ
อยู่หมดข้างหลัง
หลอดน้ำสีแดงมีไหมบอกเห็นก็ถามก็แล้วกันนะ ฮะเคย
เอาจะไปทำไมร้านสีแดง
เอาไม่รู้มีไหมล่ะมีไหม
ไม่ได้อ๋อไอ้พวกนี้มันจะเอาเฉพาะไอ้นั่นอย่างเดียวถ้ามีมันซื้อเลยอ่ะเป็นหมื่นมันก็ซื้อนะ
เออเออ
<laughs> ผมรู้
แต่อะไรก็รู้
แม่งส่งใหญ่เลยมันเอา
อ่ะ อ่ะ
ไอ้พวกเครื่องแก้วอะไรพวกเนี้ยมันชอบส่งดูมันจะเอาเออผมรู้
เออเออ
อะไร โอ้มึงส่งมาฮะส่งไปอีกปีนึงก็ไม่เจอหรอก
เออ แต่แรงก็รู้มันมีจริงหรือเปล่าวะผมยังไม่รู้
รู้ ไม่รู้
ไม่เคยเห็นตัวจริงก็ดีนะ
เออเขาพูดแบบพูดง่ายๆว่ามันจะจริงของมึงเนี่ยจริงไงเพราะ
นะ เนี่ย แล้ว
เพราะ
เนี่ย
พี่ลองคิดดูนะ
อ๋อ
ไฟฉายที่มันส่งเลยนะ
เนี่ย
มันต้องให้ตามเบอร์มันด้วยนะ
เอามันงั้นไม่ขึ้นไง
มันจะไม่ขึ้นไม่ใช่ว่ามันซื้อตัวไปจ่ายมันไม่ขึ้นนะมันต้องมีเบอร์อะไรของมันเนี่ยนะ
เลย
เออไปขายอ่ะ
อ๋อนาฬิกาตัวนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
6,500พี่
6,500ของที่ไหนวะเนี่ยตัวนี้
สมอไอ้อะไรไม่รู้ว่าญี่ปุ่นหรือ
ญี่ปุ่นเนี่ย
อะไรไม่รู้ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ยเหรอ นี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องนาฬิกาเนี่ย
เออแล้วเอาไว้ตั้งโชว์นี่มันพวกนี้
มันใช้ได้อยู่เนี่ยยังไม่ฟัง
ก็เดินจะตรงก็เดินไปอ่ะพี่
นะ เออแต่
ใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้พี่
ไอ้พวกนี้เวลาลานก็ดึงนี่เนาะใช้ดึงใช่ไหม
ไข
ใช้ขายลานเหรอ
ใช้ไขเอา
ไล่ดึงนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ดึงนะมันเอาไว้ตั้งโชว์ไว้เฉย
เขาก็มันเลื่อนได้ไหมเลื่อนลงเลย
ถ้าเล่นได้มันอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้โชว์เฉยๆไหม
จะโชว์
อ๋อเห็นมีเขาก็บอกดึงแล้วมัน
ดึงได้มีอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม
ไอ้ตัวนั้นจะแพงกว่านี้ มันจะมีอีกอย่างพี่
หลายตังค์เลย
เป็นหมื่นไหม 7-8,000เป็นหมื่นนะ 4,500
เป็นหมื่นเนี่ย รับ 4,500
เป็นหลอดนะไม่ใช่ทรานซิสเตอร์นะมันจะ
ขาวดำขาวดำ
สงสัยขาวดำหรือสีก็ไม่รู้นะพี่ดูผมก็ไม่แน่ใจ
ผมว่าน่าจะขาวดำ
ไม่พูดถึงเนี่ย
เออรุ่นนี้นะ
ไม่พูดถึงส่วนมากมันจะเป็นทรานซิสเตอร์เยอะนะพี่
ใช่
เป็นหลอดน้อย
ใช่
โคตรหนักเลยเนี่ยของเยอรมันเลยของอะไรมันก็หนักเลยพวกนี้ยี่ห้อพวกนี้โอ้
ใช้ได้ แต่ไม่ได้
ไม่ดูไปดูแม่ง ยังไม่ขึ้นอ่ะ
เจ้าของยังไม่กล้าเสียบโดนไฟช็อต
เขา มันเสีย
ใช่ไหม
ชอบไม่ว่าแม่งระเบิดไหม
สวยกูยิง
ด้วย
ซ้อมมวย
กระสอบทราย
เออ คนที่บ้านเตะไม่ได้เราก็เตะนี่แทนนะ
ใช่โมโหแต่นี่ดีกว่านี่ว่าไปเตะคนที่บ้านเตะคนที่บ้านแล้วเดือดร้อน
แล้ว
เตะคนที่บ้านแล้วเดือดร้อนพี่
เออเดือดร้อนแน่นอนเลย
เดือดร้อนเลยพี่ออกนอกบ้านเลยนะผมบอกกัน
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
2,000พี่
2,000
หนังนะเป็นหนังหมด
เออเป็นหนังเนี่ย
โอ้โหน้ำโอ้โหมันจะนั่นได้พี่เอ้ยตีน
เตะยังไงก็ไม่พัง <coughs> นั่นน่ะเด้
ถลอกไปหมดแล้วมันยังไม่พังเลย
เนี่ยอะไรวะเนี่ยกีตาร์อ๋อเนี่ยโอ้นี่รางกระสุน
เออ
ของแท้เปล่าวะเนี่ย
ของมันเลยเขาออกหมดแล้ว
ออกมาเลย เอาออกมาแล้วใช่ไหม
อืม
พวกนี้อะไรเนี่ย
1,000
1,000น่าจะกระสุนอยู่ด้วยนะจะได้1,000ไม่แพงอ่ะ อ่ะ
เออ
<laughs> ไม่เอามันออกไปหมดเลยมะเนี่ย
เออ หมดละ
โอ้ยพวกเนี้ยโหลเหลือนี่เต็มเลยเว้ย ขวดเป๊ปซี่เก่า ไอ้พวกขวดเป๊ปซี่เก่าเนี่ยขายขวดเท่าไหร่พวกเนี้ย
ขวดละ250เลย
เนี่ย250
อืม
เออ รุ่นเก่านี่เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะ
ขวดใหญ่
เออ
เนี่ยป้ายไฟในจอห์นนี่วอเกอร์พี่
ฮะ
เนี่ย
เนี่ย
ป้ายจอห์นนี่วอเกอร์สวยหนัก
เลย
ใหญ่ ไฟติดหมด
เท่าไหร่เนี่ยป้าย
นี่8,000
8,000
อืม
ไฟครบ
อืมเสร็จหมดเลย
เออ
สวยอ่ะ
ต้องร้านในพวกบาร์คลับอะไรพวกเนี้ยนะ
อืมใช่เปิด
สวยเลย
จะขึ้นสวยแล้วไฟมันจะปั๊บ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 อะไรตรงนั้น
โอ้ 8,000ถ้าเกิดสั่งทำนี่มากไหม
โอ้เกิน เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
มันเป็นหมื่นหมดนะพี่ดูโอ้มัน
มากกว่าหมื่น เนี่ย
ไม่รู้ครับมันมีแค่นี้แต่ข้างในเป็นอะไรมันหนักสองคน
เหรอ
ยกไม่ขึ้นน่ะ มันมีอะไรไม่รู้มั้ง
เหล็กก็สิ
ฮะ
ใช่ไหมเหล็กทั้งนั้นนะเปล่าเนี่ยเหล็กก็เปล่าเนี่ย
ไม่รู้ดิ ไม่แน่
เหล็ก
ไม่แน่ใจอ่ะมันหนักหนักเลยจนโอ้โหนี่ผมห้อยจน
เออ เออ ปกติรุ่นใหม่ๆจะเป็นพวกมิเนียมรุ่นเก่านี่สายล่อเหล็กเลย
โอ้โหแล้วมัน ผมไม่รู้ว่าตัวหนังสือไม่แค่นี้ไม่รู้มันใส่อะไรข้างในมัน
เหรอ
เออ
อ๋อ
มันหนักมากอ่ะมันหนักมากไม่รู้เนี่ย
อ๋อไอ้นี่เขาเรียกว่าตู้พวกโชว์พระหรือเปล่า
ได้หมดอ่ะพี่โชว์เครื่องลายครามโชว์พระมันเห็นรอบด้านนะ
ไอ้นี่มันในชุดนี้หรือว่าแยกขาย
ไม่คนแยกกัน
ไอ้นี่เท่าไหร่
อันนี้7,000
7,000เนี่ย
ใช่
ไม้สักทั้งคัน
ทั้งตัวไม้สัก
<laughs> ใช่ไหม
มันเห็นรอบหมดใช่ไม้สักหมด
ไอ้นี่สักก็บอกเนี่ยโดนดำสักเหมือนกันนะ
อันนี้สัก อันนี้เก่ากว่าเยอะ
อันนี้เก่ากว่านะ
อันนี้ตู้โชว์หุ่นนะสมัยก่อนนะพี่แต่ตัว
พวกทุน
อ้วนตัวเตี้ยนี่หายาก
นะ เท่าไหร่ตัวนี้
จะมีสูงอันนี้12,000
เนี่ย
มันขายอยู่15,000 12,000 เดิมหมดเดิมทุกอย่างเลย
กระจกเดิมหมดแล้วเปล่าเนี่ย เนี่ย เดี๋ยว
มีเต็มทุกอย่าง
เอองานดีงานสวย
เนี่ยแล้วมีเก๊ะมีอะไรด้วยนะข้างล่างอ่ะมันจะมีเก๊ะนะเก๊ะ
เนี่ยนะ เออเก๊ะมี เนี่ยเลย
เก๊ะเนี่ย เห็นไหม
เออ
จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ไหม สองข้างเนี่ย ตู้นี้สวย มันเดิมมาแกะเสริมสี
ไม่ต้องไปทำเลยนะเนี่ยแบบนี้ลงแล็กเฉยๆก็พอแล้ว
ไม่ทำอะไรเลยพี่ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องไปทำสีใหม่แล้ว
เออ
ไปทำดูมันตู้ใหม่
ใช่อันนี้มันอ้วนนะทรงมันอ้วนเตี้ยสวยไม่เหมือนทรงผอม
<laughs> เคยเห็นนะพวกตู้กับข้าวไอ้ตู้นั่นน่ะไอ้พวกร้านบะหมี่หรือร้านอะไรที่มันเห็นไหมที่มีกระจกสีด้วย
อ๋อ กันบานปิดเปิดโคนเนี่ย
เอองั้นแหละ
อ๋อ
สวยนะ
ดีมันทำสวยดี
เคยเห็นก็มึง เห็นเมื่อวานขายอยู่ที่คลองถมจะไม่เหลือพวกซื้อหมดเลย
พี่ไปคลองถมอ่ะ
ก็พวกคลองถมพวกอะไรทั่วไปอ่ะเขาจะมีขาย
อ๋อ ญี่ปุ่นเนี่ยโฮดิโกะอะไรของเขาเนี่ย
เออใช่มันใช้งานได้อยู่
จะไม่ได้แล้วมันอยู่แค่นี้เอาไว้โชว์
มันคือมันเล่นยังไงวะเนี่ยมันเล่นยังไง
มันดูมันเล่นแบบยิงอะมั้งพี่เนี่ยมันเป็นเหมือนลูกแก้วอ่ะ
มันยิงแล้วก็วิ่งลงมาเลย
เออเห็นไหม
แล้วตกลงข้างล่างเนี่ยนะ
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นเหมือนลูกแก้วอ่ะลูก
เหรอ
ปืนอ่ะยิง
อ๋อ
แต่ยิงไงเนี่ย
นี่ไงยิงขึ้นแล้วก็ลงมา
ลงมา
ก็เหมือนของไทยอะดิคล้ายๆกัน
แล้ว มันจะมีจอของมันข้างใน เป็นจอ
แล้วก็ได้รางวัล แล้วก็มีรางวัลให้หรือไง
มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลูกเหล็กเนี่ยลูกเนี่ย
อ๋อ เนี่ยนะเออลูกเหล็กยังเหลือลูกนึงเลย เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้6,000พี่
6,000
<laughs> มันไม่มีหรอกพี่โอ้โหเครื่องแอ้งหนักเครื่องมันเบ้อเร่อเลยข้างในอะพี่
นี่ก็อีกร้านหนึ่งไอ้ร้านนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยฮะ
ป๊อปป๊อปครับป๊อป
ชื่ออะไรเนี่ยอันนี้
ป๊อป
นี่ห้างทองใช่ปะ
โชคชัยไง เออแต่มันหลุดตัวหนังสือมันหลุด
ห้างโชคชัย เหรอ
ตัวหนังสือหลุด
อ๋อ
อืม
เป็นไงมั้งวันนี้ขายดีไหม
ก็ได้อยู่ครับวันนี้
ได้อยู่นะ
อ่ะ
เอ๊ะจริงๆแล้ว ไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเล่นได้ไหมเนี่ย
เล่นได้แต่ผมไม่
ลองเข้าไปดูเนี่ย ฮะ เสียบไฟก็ลองได้แล้ว
ได้ใช้ได้หมด
ทำไม ต้องมีที่ลอง
ไม่พูดถึงไม
นะ
โครโฟนอ่ะ
เหรอ เนี่ยไอ้ตัววิทยุหลอดเนี่ยมันใช้ได้อยู่
นี่ไง
เออเปิดใช้ได้ไงอันนั้นไงเห็นไหม
ใช้ได้เลย
โอ้แจ๋วเลยเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไว้10,000
มันนึง
ตัวใหญ่มันหายาก
นะ เคยเปิดดูข้างหลังไหมว่ามันมีหลอดที่มีหลอดอะไรมั่ง
ก็ปกติเลยเดิมเดิมของเขาเลย
ปกติเลย เลย
เดิมของเขาเลย
อ๋อ แจ๋ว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 
แต่พวกนี้ต้องรอร้อน
ใช่วิทยุหลอดมันต้องรอร้อนไง มาแล้วเห็นไหมเสียง
ค่อย
เนี่ยรับสถานีได้ วิทยุก็ได้อยู่
ๆลำโพงเดิมเลย
เลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วใช้ได้ ได้ เอ๊ะปกติขายอยู่นี่ทุกวันหรือเปล่า
ครับเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับเสาร์อาทิตย์
แล้ววันธรรมดาไปขายที่ไหนอะ
วันธรรมดาก็ออกตลาดนอกครับ
ตลาดนอกมีตลาดไหนมั่งอะไปอะ
ราชบุรีตลาดไทย
ราชบุรีก็ที่คลองถมโตต้า
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ตลาดไทยวันพุธ
วันพุธสิวันพุธใช่ไหมวันเสาร์ไม่ไป
เสาร์อยู่นี่
วันพุธอยู่นี่วันพฤหัสอยู่นู่น
ครับ ใช่ตลาดไทย
ตลาดไทย เลย
นะ
<laughs> ก็ดีนะ
ฮะ
ที่นี่ค่าเช่าแพงนะ
ห้องหน้า800ห้องหลัง500
ห้องหน้า800ห้องหลัง 500
ห้องหน้าก็คือเนี่ยฝั่งนี้ห้างหน้า
หน้าเนี่ย
ข้างหลังนี่มันจะเป็นสองห้องแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
อ่า
ข้างหลังที่800ข้างหน้า 500
ข้างหลัง 500ข้างหน้า800
ข้างหน้าที่800
ห้องเนี้ย1,300
1,300
ไม่แพง
เดือนหนึ่ง
เดือน
โอ้สบายขายวันเดียวก็อยู่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs> มีพระเครื่องด้วยนะโอ้เนี่ยจะเอาอะไรมั่งเนี่ย กุมารก็มี <laughs> โอ้ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ตรงนี้4,500ครับ
4,500
งานเหนือ
งานเหนือเชียงตุงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเรา
อะ
อันนี้บ้านเรา
บ้านเราเหรอ
อยู่หน้าซุ้มพะลออะไรพวกนี้ครับ
เหนือ
หายาก
อ๋อ
ใช่
แล้วนี่มันหัวตัวอะไรเนี่ย
หมูป่า
หมูป่าเหรอ
ครับ
ที่เรียกมันก็เป็นตัวสตาฟธรรมดาไม่ใช่ของจริง
ของกะโหลกมันนั่นแหละ
ของจริงเลย
อ่าจริงๆ
เหรอ
เนี่ย
อ๋อ ดีดีดี
ฮะ
ของชุดนี้กับที่วางขายกับที่ไปตลาดของผมใช่ไหม
คือชุดข้างหน้าเนี่ยเอาออก
ฮะ
ชุดข้างหน้าเนี่ยเอาออกขายข้างนอก
ออกไปข้างนอก
เออ
แต่พวกนี้ไม่ย้าย
อ่ะ
ไว้เหมือนเดิมใช่ไหม
ช้ำมันช้ำไง ถ้าเอาออกไปมันช้ำ
บวกทหารก็มีนะครับที่นี่นะฮะ ไอ้นี่ทำสีหรือเปล่าเนี่ยหมวกนี้ <laughs> ทำสีใช่ป่ะเนี่ย
ไม่เดิมเลย
ลองใส่ให้ดูหน่อยดิเป็นไงบ้างดูเท่ไหม <laughs> นะ <laughs> พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยแจ๋ว
หนัก
หนักไง
อืม
สมัยก่อนมันต้องหนักแน่นอยู่แล้วไม่งั้นลูกกระสุนปืนจะเข้าง่าย
นั่นเลย
ไอ้พวกนี้มันเขาเรียกอะไรเนี่ยสมุดอะไรนะ
ไอของในหลวงเลยดิ
เป็นในเกี่ยวกับ
ประวัติของแกตั้งแต่เกิดแกเกิดเลย
คือครบชุดเลยไง
ฮะ
เนี่ยนะ
ไม่ครบ
ไม่ครบเหรอ
40 เล่ม
40 เล่ม
40เล่มมันเหลืออยู่แค่เนี้ย
เขาซื้อไปหรือว่ามันมาแค่นี้
มันชำรุด
ชำรุดแล้วมั้งอะ
ปลวกมันกินในตู้อะ
เลย
ชำรุดหมดเลย
โอ้สุดยอด แล้วถ้าเกิดครบนี่ก็หลายตังค์เลยนะ
หลายตังค์
นี่ไม่ครบนี่ก็ยัง
ก็มีคนมาขอซื้ออยู่เรื่อย
ราคา ประมาณ
มันเขาให้ผมเล่มมา100ก็เลยไม่ขายดีกว่า เก็บเอาไว้ดีกว่า
เล่มละ100ไม่ขายยัง
<laughs>
มันไม่ขายอ่ะเอาแล้วมันก็เราจะเจอเลย
ก็ผมขาดทุนเป็นหมื่นนะหนังสือพวกเนี้ย
ชุดที่เหลือ ขาดทุนเป็นหมื่น
ใช่
โอ้
ผมไปซื้อตู้ใบนี้เข้ามาเนี่ยแหละ
ตู้ใบเนี้ย
เนี่ยแล้วหนังสือวางหนังสือกฎหมายวางทั้งตู้เลย
อ้าวเหรอ
ชั้นบนอ่ะ พอดึงหน้าออกมาเนี่ย
อ๋อ
มันเหลือแต่ฉากอ่ะข้างหลังในเล่มอะปวกกินหมดเลย มันเหลือแต่ขอบขอบมนๆเนี่ยไว้ให้เราดู
เนี่ยนะ
อืม
โอ้น่าเสียดายของนะ
ดีว่าตู้นี้เป็นไม้สักนะ
ถ้าตู้นี้เท่าไหร่เนี่ย
ตู้ด้วยขายไปแล้วไงขายเขาไป10,000ขายไปแล้ว
ฮะ ขายแล้วเหรอแต่เขายังไม่มาเอา
ครับ ยังไม่เอา พวกกันขายฝาก
แล้ว
ไปก่อน
ก็แต่งานสวยนะพวกนี้
งานแบบพวก
เนี่ย
ทนายสั่งตัดนะครับพวกเนี้ยตู้
เงา นี่ไปลงไม่ต้องลงสีใหม่ลงแลกเกอร์ใหม่ก็แจ๋วแล้ว
เออทำสี
นะ <laughs> แจ๋ว ตามมาที่ร้านจนได้ปกติจะอยู่เจอกันอยู่ที่ตลาดไทยไม่ก็โตโยต้าฮะเจ้านี้นะ
อ่า
นี่ตอนนี้แวะมาที่สนามหลวง 2เลยใครสนใจมาดูได้เลยนะครับที่นี่เขาเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธกับวันเสาร์เขาไปอยู่ที่ตลาดของถมกันหรือตามไปที่นั่นก็ได้ตลาดของถม